ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Candy Story
มีแมวเข้าตู้เย็น
ออกมาแล้ว
โอ้ยข้างนอกมันร้อนเหรอพี่แคน เออ พี่แคนเข้าไปทำไมมี่ ดูสิ ดูพี่แคนสิลูกไปดูสิ เข้าไปดูสิ พี่แคน อย่า อย่าแกล้งพี่แคน เย็นเหรอ เออ เออ พี่เข้าไปทำไม ไปแย่งพี่แคนเลยไป ไปแย่งพี่แคนเลย เอาจังนั้นมันก็นอนแหละนะ
ออกมา ออกมาเร็ว ออกมา
<laughs> อย่ามาจับพ่ออย่ามาจับอารมณ์ เอามันออกสิ หนู ไป ไป จะอยู่ในนั้นเหรอ มันกับเปลืองแหละมันกับเปลืองไฟแม่ละลูก หืม มี่ เอาพี่แคนออกมาสิ ไม่เหรอ เปิดไฟสิ เปิดไฟสิ พี่แคนออกมาได้แล้ว พี่แคน ไปดูพี่แคนดิ พี่แคนออกมา พี่แคนออกมา มี่ให้อภัยแล้ว พี่แคนออกมา พี่แคน มี่บอกพี่แคนออกมาเร็วๆ เย็นใช่ไหม มันเย็นใช่ไหมครับ ก่อนนอนหม่ามีก็เปิดให้ทุกวันนี้ พี่แคน ออกมา หม่ามีปิดนะ หม่ามีปิดหนูไว้นะ มันจะเป็นแมวตู้เย็นอีกแล้วเหรอ ตอนเด็กๆหนูก็เป็นแมวตู้เย็น ฮะ อ๋อจะเข้ามาคลอดลูกตรงนี้เหรอ ฮะ เร็วๆ สกปรก เร็วๆ สกปรก พ่อ มาเอามันออกให้เนี่ย มาเอามันออกให้เนี่ยพ่อ เร็วๆ พ่อมาเอาแคนดี้ออกช่วยมามีหน่อยเดียว
ไฟ
พ่อบอกเปลืองไฟ
ออกมา
มือมือมันกึ่งมือมันกึ่ง
โตจนเย็นแล้ว
อ๋อแห้งท้องไงอยู่เนี่ย เนี่ย โตเย็นเบิด